ดีค่ะวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ มีมา2พัสดุค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะอันแรกกันนะคะ ก็อันนี้นะคะมาจากคุณ นี่นะคะ สุภาลัยพรีเมียราชเทวีนะคะ ค่ะมาแกะ โอ้ยกล้องสั่นขออภัยนะคะ
เปลี่ยนความสนใจเลยค่ะ ส่งข้อความ
เห็นไหมอ่ะ
ที่ทำไว้มาชัดกว่า
ย่าอะไรอ่ะ ไว้หนัก มันคืออะไรเฮ้ยทำไมอันนี้เขาไม่ใส่ กล่องให้ อันนี้นะคะมันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็สะสมเอาไว้นะคะ ไม่ใช่โลโมกะน่าจะเป็นนั่นนะคะ ค่ะก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อร้านไว้ใต้คลิปนะคะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะคะ ค่ะมาดูพัสดุต่อไปกัน อันนี้นะคะมาจากร้าน นี่นะคะ ID Line แล้วก็ IG อันนี้เป็นร้าน Only Polaroid Shop นะคะ นี่ก็เป็น ID Line นะ แล้วก็จะทิ้งไว้ข้างล่างอีกทีนึงนะคะ มาแกะกันค่ะ เดี๋ยวเมมเต็มเนาะ น่าจะเดี๋ยว นี่นะคะ มีอะไรไหม นี่ อ้าวโพลารอยด์ อะไรทำไมมันดีนะคะ ก็เป็นโพลารอยด์น่ารัก นี่ มีอันนี้ 400 ใบนะคะ ในราคาแค่ 360 รวมส่ง EMS นะคะ นี่ ค่ะ แล้วนี้นะคะก็เป็นของทั้งหมด ที่สั่งมานะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งID Line แล้วก็ชื่อร้านไว้ใต้คลิปนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ใครก็ชอบก็กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ